สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องสาวยโสธร Channel นะครับคลิปนี้ นะครับเดี๋ยวพามาชิม โซจูนะครับ ผมไม่รู้ว่า มันจะเป็นรสชาติยังไง เชื่อไหมครับผมนักดื่มนะผมก็กินเบียร์กินเหล้าแต่ไม่ค่อยกินเหล้าขาวเหล้าขาวไม่ค่อยกินแต่ว่า เห็นเขากินโซจูนะครับเห็นพวกผู้หญิงเขากิน ผมก็ไปตะเวนถามนะว่ารสชาติเป็นไงเขาบอกว่าไปดื่มเอง มันก็ไม่มันเขาบอกเหมือนเหล้าขาวผมไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่านะ คลิปที่แล้วนี่ผมกิน เหล้าขาวหอมนะเหล้าขาวสุราไทยนะครับผมอันนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนหรือว่าชักจูงชักอะไรให้กิน เหล้านะครับ แต่ว่า จะลองชิมให้ดูนะครับอันนี้นะครับน้องๆทุกคนนะครับไม่ควรเอาเป็นตัวอย่างนะว่าการกินเหล้ามันไม่ดีจริงๆนะครับอันนี้ เขาเรียกว่าเหล้าหรือสาเกหรืออะไรนี่แหละนะครับแต่ว่ามันมีหลายรสชาติถูกต้องไหมฮะ ที่ผมเอามานี่มันเป็นรสองุ่นนะครับเป็นรสเยลลี่องุ่นนะครับมันก็จะมีรสนมเปรี้ยวรสสตรอเบอรี่ รสอะไรต่างๆนะครับ อันนี้ครั้งแรกในชีวิตจริงๆนะครับโซจูนะตอนนั้นไปซื้อมาขวดเท่าไหร่นะเธอ70ไหม
จำไม่ได้อะ
ไปซื้อกับแฟนมาตอนนั้น70 บาทนะซื้อไว้ตั้งนานแล้วกินไม่กินเลยนะครับก็เลยจะเอามาถ่ายคลิปให้ดูว่า จะชิมให้ดูว่าเป็นไงนะครับเดี๋ยว อ่ะมาลองชิมกันเลยนะครับ จะลินให้ไหม
ได้
มาลินให้หน่อยสิเดี๋ยวเขาบอกว่ามันหวาน รสอะไรมันก็จะหวานเหมือนอันนั้นนะครับ โอเคมาลองดูอ่ะเดี๋ยวผมลองให้ แฟนหรือภรรยาหรือเมียผมเปิดสู่กินนะครับหาจะนอนตื่นเลยพี่น้องไปปลุกมาเฮ็ดคลิปเนี่ยหาจะนอนตื่น
เอาเท่าไหร่เนี่ย
เต็มเลย นี่เป็นแบบใด <laughs> ถ้ามันแซ่บก็ว่าถ้ามันอร่อยก็ว่าอร่อยนะครับถ้าไม่อร่อยก็ว่าไปตามความเป็นจริงนะเพราะว่ามันไม่ใช่เหล้าของไทยมันเป็น ของเกาหลีนะครับ อ่ะให้ดมก่อนให้ดม หอมไหม
อืม
ไม่เหมือนเหล้า เหมือนน้ำผลไม้ มีแอลกอฮอล์
ลองกินดูดิ
อ่ะเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิว่าลวดลายไผ่ถุงนะครับผมนะน้ำไม่ต้องตามในแนวนี้มันหวานปานนี้ เหมือนกินน้ำองุ่น เหมือนกินน้ำองุ่นแล้วก็มันจะมี ความแอลกอฮอล์หน่อยนะครับ ออกทรง ถ้าสมัยแต่ก่อนยุค 90 เคยกินนั้นไหมชิโนบุ ชิโนบุที่ผสมน้ำมะพร้าวอ่อนเอาอีกแก้วนี้ข้องใจ <laughs> มันกินง่ายไม่ใช่หรอก โอเค เดี๋ยวให้เมียผมชิมให้ดู
อืม
เอ้ามันไม่มีอะไรมันหวานๆ
อืมเนี่ยอันนี้พี่กินมันเยอะกว่า
ไม่ให้คิดหน่อยนึง ชิมดูถ้าไม่เชื่อ
อืมโกหก
<laughs> โกหกอะไร
อืม
ค่ะ
มันก็มีกลิ่นอยู่
มีกินอยู่เหรอ
อืม
กินอะไร กินเหล้าเหรอ นิดนึงเนาะ โอเคครับเมื่อกี้นะก็ลองให้ภรรยาผมชิมไปแล้วครับให้เมียผมชิมไปแล้วนะครับ เมียบอกว่าผมฉีดตัวมันออกรสเหล้านะครับ จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นนะถ้ากินคนกินเหล้าขาวถึงจะรู้นะครับ มันออกหวานๆไม่น้ำไม่ตามก็ได้นะครับสารคามน้ำไม่ต้องอย่างนี้ก็ได้นะ โอเคนะครับทุกคนสำหรับการชิมโซจูหรือโชยุนี่แหละผมก็ไม่รู้ชื่อผมก็ไม่ค่อยถนัดพวกนี้นะครับผมเป็นนักดื่มแต่เบียร์เท่านั้นนะครับอันนี้พวกนี้ไม่ค่อยดื่มเท่าไหร่นะ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวหาว่าโอ้คอนเทนต์ไม่มีอะไรมากินอันนี้ให้ดู <laughs> ไม่ใช่การชวนหรือว่าอะไรทั้งนั้นนะครับ โอเคนะครับก็สิ่งใดที่ไม่ดีก็อย่าทำตามนะผมนะเอาทำตามแต่สิ่งดีๆนะครับอันนี้ก็แค่ชิมให้ดูเฉยๆนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ครับกดแชร์นะครับกดติดตามกดสั่นกระดิ่งนะครับให้สาวยโสธร Channel ด้วยนะครับ กดติดตามกันเยอะๆนะครับ แล้วก็ต่อไปนะมือทั้งหน้าอนาคตทั้งหน้านะอาจจะมีคอนเทนต์ดีๆนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปครับช่องสาวยโสธรเพราะว่า นะครับยุ่งยากเลยช่วงปีใหม่นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ อีกจะบวกเบิ้ง ของใจนะครับรส องุ่นวาซานรสเยลลี่องุ่นวาซันเอ้า โอเคครับลาไปก่อนครับบ๊ายบาย